แม่น้องชมพู่พอใจได้รู้ใครฆ่าลูกแม้ศาลจะตัดสินไม่ตรงกับที่อัยการฟ้องย้ำเดินหน้าสู้ต่อ แม่น้องชมพู่พอใจได้รู้ใครฆ่าลูกแม้ศาลจะตัดสินไม่ตรงกับที่อัยการฟ้องย้ำเดินหน้าสู้ต่อขอชาวเน็ตเบามือการคอมเมนต์ชี้หากใจไม่แข็งพออาจตายทั้งเป็นหรือถึงขั้นตายจริงๆวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดใจกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีถึงการเข้าฟังคำพิพากษาในคดีการเสียของน้องชมพู่วันนี้ว่าตั้งแต่ที่ก้าวเข้าไปในห้องพิจารณาคดีตัวเองรู้สึกตื่นเต้นมากและลุ้นว่าศาลจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไร โดยเมื่อเข้าไปในห้องพิจารณาคดีแล้วตัวเองได้นั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายส่วนจำเลยนั่งอยู่ฝั่งขวาซึ่งมีจังหวะที่หันไปเผชิญหน้ากันแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะก่อนหน้านี้ในการสืบพยานก็เป็นไปในลักษณะนี้หลายครั้งนาทีที่เจอหน้ากันจึงถือเป็นเรื่องปกติ จากนั้นระหว่างอ่านคำพิพากษาจำเลยทั้งสองคนคือลุงพลกับป้าแตนได้ยืนฟังคำพิพากษาตลอดระยะเวลาเกือบสองชั่วโมงซึ่งตัวเองได้มีจังหวะที่หันไปมองอีกฝ่ายบ้างแต่จะเห็นแค่ด้านข้างของลุงพลซึ่งก็ดูมีท่าทีที่เรียบเฉยตลอดการอ่านคำพิพากษากระทั่งศาลพิพากษาลงโทษในสองข้อหาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาใส่กุญแจมือควบคุมตัวลุงพลออกไปนอกห้องพิจารณาตอนนั้นลุงพลได้ขออนุญาตถอดเสื้อสูทออกเพราะมีเข็มกลัดสัญลักษณ์ต่างๆติดอยู่ก่อนยื่นมือให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว จากนั้นป้าแตนรวมทั้งคนใกล้ชิดที่เข้าร่วมรับฟังการพิจารณาก็ได้พากันเดินออกจากห้องพิจารณาคดีไปเหลือเพียงทนายความที่ดำเนินการด้านเอกสารต่อโดยรวมท่าทีของลุงพลกับป้าแตนวันนี้ดูนิ่งเฉยเหมือนกับว่าเตรียมใจมาแล้ว แม่ชมพู่เปิดใจเริ่มสงสัยลุงพลจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แม่น้องชมพู่เปิดใจถึงการเข้าฟังคำพิพากษาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วันนี้บอกว่าตลอดเวลาที่ศาลอ่านคำพิพากษาตัวเองได้ตั้งใจฟังตลอดและมีประโยคหนึ่งที่รู้สึกว่าชัดเจนคือช่วงที่ศาลระบุว่าน่าเชื่อได้ว่ามีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตประโยคนี้ทำให้รู้สึกได้ว่าคดีมีความชัดเจนไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไปว่ามันจะจริงไหมนะและไม่ต้องกังวลกับกระแสสังคมที่บอกว่าตัวเองไปใส่ร้ายลุงพลกับป้าแตนอีกทั้งตัวของทั้งสองคนเองก็พยายามไลฟ์สดโน้มน้าวแฟนคลับของทางฝั่งเขาในลักษณะว่า แม่น้องชมพู่เป็นคนใส่ความให้พวกเขาได้รับโทษฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลซึ่งตัวเองก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่เคยใส่ร้ายลุงพลกับป้าแตนแต่ที่ทั้งสองคนถูกดำเนินคดีมาจนกพยานหลักฐานที่ตำรวจไปสืบสวนหามาได้ แม่น้องชมพู่ยอมรับว่าตัวเองออกมาสงสัยลุงพลแต่ก็เพียงแค่สงสัยเท่านั้นแต่ที่เหลือเป็นหน้าที่ของตำรวจในการพิสูจน์ว่าข้อสงสัยทั้งหมดเป็นจริงหรือไม่ ส่วนประเด็นที่แม่น้องชมพู่สงสัยลุงพลนั้นแม่บอกว่าเริ่มตั้งแต่ช่วงที่มีการจัดงานศพน้องชมพู่ลุงพลได้มีการไปออกโทรทัศน์รายการหนึ่งแล้วพูดว่าครอบครัวของน้องชมพู่สงสัยนายแอมซึ่งเป็นคอนอที่อยู่บ้านหลังติดกันหลังจากนั้นเมื่อลุงพลกลับมาที่บ้านกกอกจึงได้มีการตำหนิติเตียนไปว่าเหตุใดจึงไปพูดแบบนั้นเพราะจะทำให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจผิดซึ่งก็ทำให้ลุงพลโกรธและแสดงความไม่พอใจตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ตอนนั้นก็รู้สึกสงสัยว่าการถูกตำหนิเพียงเล็กน้อยเหตุใดจึงทำให้อีกฝ่ายโกรธมาก จนมีท่าทีที่เปลี่ยนไปกับครอบครัว แม่น้องชมพู่บอกด้วยว่าหลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำของตำรวจก็ยังพบว่าอีกฝ่ายให้การไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งยังมีการให้ข่าวที่ไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงด้วยโดยเฉพาะไทม์ไลน์ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออ้างว่าตอนที่พี่สาวน้องชมพู่ไปตามหาน้องลุงพลกำลังอาบน้ำอยู่ในขณะที่พี่สาวระบุว่าตอนนั้นไปไม่เจอลุงพลและไม่เห็นรถกระบะจอดอยู่ แม่น้องชมพู่บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ตัวเองสงสัยมาโดยตลอดแล้วลุงพลเองก็ดูมีพลังมีกลุ่มคนสนับสนุนมากขึ้น จึงตัดสินใจวัดพลังแล้วประกาศออกมาว่าสงสัยลุงพลลักษณะเหมือนโยนหินถามทางกระทั่งมีการพิสูจน์ความจริงและได้รู้ความจริงในวันนี้ แม่น้องชมพู่ยังบอกอีกว่าวันนี้รู้สึกพอใจที่ได้รู้ว่าใครเป็นคนทำลูกสาวถึงแม้ศาลจะตัดสินออกมาไม่ตรงกับฟ้องของอัยการซึ่งอัยการฟ้องข้อหาเจตนาฆ่าแต่ศาลตัดสินออกมาข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนที่ป้าแตนบอกว่าจะขอสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนั้นตนมองว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสู้ต่อการพูดของเขาเหมือนให้กำลังใจตัวเองซึ่งจากนี้ไปทั้งสองฝั่งมีสิทธิ์สู้ต่อตามขั้นตอนซึ่งตอนนี้กำลังปรึกษากับทนายและอัยการว่าจะทำอย่างไรต่อไป อยากฝากถึงชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ลูกของตนตายอย่างน่าอนาจใจคอมเมนต์บางอันส่งผลกระทบต่อจิตใจถ้าใจไม่แข็งพอก็อาจจะฆ่าพวกตนได้ทั้งฆ่าทั้งเป็นหรือฆ่าจริงๆหากจะต่อว่าใครที่ยังไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาก็ให้เบามือลงหน่อยวันนี้น้องชมพู่ไปสบายได้แล้วไปเที่ยวเล่นไปเป็นนางฟ้าได้แล้วตรงนี้ไม่ได้มืดมนอีกแล้วซึ่งตนเชื่อว่าน้องรับรู้ได้